นี่เจ้าจระเข้ทำไมหางของเจ้าถึงได้โดนทับอยู่อย่างนั้นล่ะ
โอ้ยเจ้าช้างน้อยที่แสนน่ารักนั่นเองจะต้องช่วยข้าได้แน่ๆเลยคืออย่างนี้นะเมื่อตอนที่ฉันเดินผ่านมาไม่ทันสังเกตว่ามีท่อนซุงวางเกะกะอยู่แถวนี้ก็เลยเดินชนมันเข้ามันก็หล่นทับหางของฉันน่ะพยายามเท่าไหร่ก็ยังเอาท่อนซุงออกไปไม่ได้สักทีเลยตอนเนี้ยฉันใกล้จะหมดแรงอยู่แล้วอ่ะ
แล้ว ฉันจะช่วยเจ้าได้ยังไงล่ะ
โถง่ายนิดเดียวก็ใช้งวงของเจ้าลากซุงให้พ้นหางข้าเซ
แต่ซุงเนี่ยมันท่อนใหญ่ไม่เบาเลยนะแรงช้างตัวเล็กๆอย่างฉันเนี่ยจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ช้างน้อยที่รักแรงของเจ้ามีเหลือเฟืออยู่แล้วล่ะไม่เชื่อก็ลองดูเซ
ตกลงตกลงงั้นเจ้าอยู่นิ่งๆนะฉันจะลองลากดู
ช้างน้อยรวบรวมพละกำลังเต็มที่ ใช้งวงลากเอาซุงจนมันเริ่มขยับได้
แฟมิลี่คิดเทล ครอบครัว นิทานเด็ก เจ้าตัวเล็ก